สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Grand Theft Auto Online ใน part ที่ แปดสิบสาม กันแล้วนะครับ อ่าสำหรับ part นี้เราก็มาเล่น Last Team Standing กันหน่อยละกันนะครับ เอาใจคนที่ชอบ Last Team Standing กันนิดนึง โอเค
Really classy.
ด่านนี้เล่นกัน สี่ คนนะครับ เพราะฉะนั้นจะแบ่งกันเป็น สอง ทีมนะครับ ทีมละ สอง คนนั่นเอง โอเค มาเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับด่านนี้ จะมันแค่ไหน ถือถังน้ำมันกันเลยทีเดียวนะครับ จังหวะแรก เอาละมา sniper นี่ของโปรดกันเลย ขอเก็บปืนกันก่อน เอาละโอ้โห เดี๋ยวนะ แล้วทำไมทางมันเป็นอย่างนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ แล้วพวกรถมันไปอยู่ไหนกันหมด นี่ไง นี่ไง โอ้ เฮ้ย ทียี่สิบ ทียี่สิบ ว่ายังไง โอ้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 รู้สึกว่าพี่แกจะขับมาตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ เอาเอาล่วงล่วงไปดิ เอาละจังหวะนี้ โอ้ ไม่น่าจะได้ โอ้ย เกือบเกือบ เฮ้ยเฮ้ย ทียี่สิบ โอ้โห โดนหน้าหน้าเมื่อกี้นี้ โอ้โห น่าเสียดาย น่าเสียดาย reload ก่อน reload เอาละ ทียี่สิบ มา ทียี่สิบ ว่ายังไง ว้าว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 โอ้โห เรียบร้อย <laughs> เฉียวหน้าเราไปเลย เอาละ เป็นยังไงเล่า คิดผิดแล้วล่ะ ที่มาเจอกับผมน่ะ มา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  มาแล้วเรียบร้อย มา Come on โอ้ยโอ้ย reload reload ก่อนแป๊บ โอ้โห เฉียวหน้าไปเลย คุณพระ เอาไปดิ เอาไปกิน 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 จะขับไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ จะลงทำมาทำไม ลง <laughs> ลงมาก็ตายสิครับ โอ้โห เป็นยังไงเล่า เก็บไปสอง โอ้โห เฮ้ยมันว่ะ ด่านนี้มันนะครับ โอ้โห ค่อนข้างจะถูกใจกันเลยทีเดียว รอบต่อไปเราได้เป็นนักซิ่งกันแล้วนะครับ แต่ดูจากลักษณะเส้นทางแล้ว เราจะโดนยิงค่อนข้างจะง่ายเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราขับไปหาพี่แกนี่มันเป็นเส้นตรงเลยนะฮะ จะเลี้ยวไปไหนก็ไม่ได้ ถ้าเลี้ยวก็คือตกนะครับ โห เอาไงดี เราต้องหวังพึ่งกับโอซิริสสีเหลืองคันนี้แล้วล่ะ มา Let's go เดี๋ยวเราให้เพื่อนเราไปก่อนดีกว่านะฮะเราตามดีกว่า เอ้าโอ้โหดูเหมือนว่าพี่แกจะไม่ไปเหมือนกันนะฮะ เอาวะ มา เป็นไงเป็นกันนะฮะจังหวะนี้ มาเลยมาเลย โอเคก้มโอ้โอ้โห <laughs> นั่นไง จังหวะแรกนี่โอ้โหเรียบร้อยเลย อ้าว เพื่อนเราก็ตายเหรอ นี่เก็บไปสองเลยเหรอ โอ้โห คุณพระ จะโหดไปไหน เก็บคนเดียวสองเลย ไม่ได้การละพี่คนนี้ ดูเหมือนว่าเราจะเจองานหินเข้าแล้วนะครับโอ้โห ขนาดเราแบบ ก้มหัวหลบแล้วนะฮะยังโดน แหมร้ายกาจจริงๆพี่คนนี้ ผมบอกแล้วนะครับว่ามันพลาดค่อนข้างจะง่ายเลย อ่ะมารอบนี้เป็นรอบที่สามกันแล้วนะครับเราจะเก็บ สองคนได้หรือเปล่ามาดูกัน เราจะเก็บได้กี่คนเก็บปืนมาเก็บปืนมาอย่ากลิ้งตกนะพี่ <laughs> กลิ้งไปกลิ้งมาตกนี่ฮาเลยนะ เอาละเราส่องไว้ก่อนเลย จะออกมาจากทางนี้ใช่ไหม มาเลย มาเลย โอ้โหบีบแตรทำไม เสียงแตรนี่ได้ยินถึงนี่เลยนะฮะโอ้โห เฮ้ย ออกมากันดิ ออกมากันสิมาแล้วครับมาแล้วโอ้โอ้อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เหรอ อะไร อะไรแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห หลุดออกนอกเส้นทางไป โอ้ เฮ้ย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 มีใครมาเอ้ามาแล้วไง จังหวะนี้มาแล้วโอ้ย ไม่โดนว้าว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  โอ้แมน เอาละ เดี๋ยว ขอมาเฮ้ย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 ไม่มีใครดูหลังเลยเหรอ เดี๋ยวหลังมันมานะ ไม่ได้ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเรามา สอยคันนี้ก่อนแล้วกันมา โอเค โอ้โอ้ว่าไง ว่าโอ้โห reload เฮ้ยหลังหลังเข้าครับหลังเข้า จัดการไปดิเรียบร้อย เอาเอาเว้ยเอาเว้ย เอาหน่อยเอาหน่อย ว่าไงไปไหน ยางแตกหน่อยสิยางแตกหน่อยโอ้โห ฝาหลังนี่ปลิวเลย <laughs> มา ด่านนี้เราแข่งกันสี่รอบนะฮะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่แก ต้องชนรถคันนี้ก่อนแน่เลยอ้าวหลุดออกซะงั้น เฮ้ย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  จังหวะนี้แหละยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอ้โห เก็บไปสองอีกแล้วนะครับแหม่สุดยอดจริงๆ เป็นยังไงล่ะ เจอฝีมือ sniper ของผมไป สุดยอดใช่ไหมล่ะ โอ้โห สนุกสนุกนะครับ สนุกจริงๆแหมโอเค ตอนนี้เราชนะมาแล้ว สองรอบ เหลืออีกสองรอบ โอ้โห ผมว่าศึกนี้นี่ยืดเยื้อแน่เลย เราจะต้องรีบปิดฉากละโอ้ย มีความเสี่ยงสูงจริงๆ ถ้าเราขับไป อีกคราวนี้เราจะต้องปล่อยให้เพื่อนเราไปก่อนนะครับ ไปเลย ไปก่อนเลย ผมให้ไปก่อน เดี๋ยวผมจะตามไป นั่นแหละ ไปเลย ไปเลย ไป ไปก่อนเลย ไป <laughs> ไปก่อนเลย เอ้า กำ พี่แกจะขึ้นมากับเราเหรอ โอ้โห เอาเรื่องกันเนี่ย มา มาเลย เดี๋ยวเราจะส่งตัวแทนไป <laughs> มีเพื่อนไปด้วย อุ่นใจกว่าใช่ไหม เอาว้าวว้าวว้าวโอ้โห ตกซะงั้นแหละแม่ไม่ได้แอมผมหรอก เมื่อกี้มันเป็นการแบบ ลองนะครับ เซิร์ฟเซิร์ฟดูอ่าโอ้โห โอ้โห มันยิงเรายางแตกอีกต่างหาก โอเค ผมว่าไปคนละคันกันดีกว่านะ เปลี่ยนดีกว่า ผมว่าเปลี่ยนเป็น ที ยี่สิบ ดีกว่า สีเหลืองครับ สีเหลือง เอา ยังตามเรามาอีกเหรอ เออ ขึ้นคนละคันนี่แหละ ดี ไป ไปครับ ไป เดี๋ยวผมไปก่อนก็ได้มา วัดใจกันไปเลยว่าใครอยู่ใครไป เอาเว้ย ทำใจไว้แล้วล่ะ <laughs> ผมทำใจไว้แล้ว โอ้ว้าวว้าวว้าวต้องซิกแซกหน่อย โอ้โห ซิกแซกจนตกจนได้ โอ้โอ้ ไม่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  โอ้โห โอ้ว้าวว้าวว้าวแหม ทำไมมันยิงแต่คันเราเนี่ยฮะ อย่าทำแบบนี้เลยเธอ Come on Come on man มา ลองกันอีกสักครั้ง มาลองกันอีกสักครั้ง มามา โอเค ว้าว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 ซิกแซกหน่อยครับซิกแซกหน่อย นี่ โอ้โห ผ่ากลางได้ยังไง ทำไมมันไม่โดนใครเลยวะเนี่ย โอ้แมน ทำไมช่างใจร้าย กับผมเช่นนี้แหมดวงดีกันเกินไปแล้วนะ จะดวงดีกันเกินไปแล้ว มารถไม่ต้องปงไม่ต้องเปลี่ยนมันละ รู้เทคนิคแล้วนะครับว่าเราจะต้องไปยังไง โอเค โอเค นี่แหละ นี่แหละ เราต้องซิกแซกหน่อยนะฮะ ซิกแซก ซิกแซก ยิงไม่โดน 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 โอ้ บัดโถเอ้ย โอ้ shit โอ้โห รถ ที ยี่สิบ นี่มันไม่ได้เรื่องเลย กว่าจะออกตัว เรียบร้อยเลย ตามจริงก็เป็นความผิดของเรานั่นแหละฮะ <laughs> ไม่น่าไปเลี้ยวรถอย่างนั้นเลย โอเค มาดูเพื่อนเรานะฮะ ไหวหรือเปล่าเบเบ้ โอ้ ขอให้ไหวเถอะ เร็ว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  จัดการมันให้ได้ มาดูเพื่อนเรากันนะครับว่า จะเจอเก็บหรือเปล่า โอ้ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ยังไงโอ้ยเลือดเลือดเมื่อกี้เห็นเลือดกระเด็น อ๋อโว้โว้ระวังตายระวังตาย โอ้ แม่ ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนเรา เรียบร้อย <laughs> สุดท้ายก็โดนเก็บนะฮะโอ้โหว่าแล้วไงมันเป็นศึกที่ยืดเยื้อจริงๆด้วย โอ้โห ใบชิ ใบชินี่เก็บสองคนเลยนะฮะโอ้โหเก่งจริงๆพี่คนนี้ มา มาเจอกันหน่อย มือ sniper กับมือ sniper เนี่ยใครจะอยู่ใครจะไปนะครับรอบนี้ โห เรามีโอกาสเลยนะเนี่ยเมื่อกี้นี้เรามีโอกาสทั้งสองรอบ แต่ขับไม่ชนใครเลย โหชนใครไม่ได้เลย จะดวงดีกันไปไหน ขับมาทีไรนี่แทรกกลางตลอดนะฮะแหมน่าเสียดาย โอเค มาเรามาจบกันในรวดเดียวกันเลยดีกว่า มา come on ออกมาเลย ออกมาเลยออกมาเลยอยู่ไหนกัน เลือกรถกันอยู่ใช่ไหมไม่ต้องเลือก รถไม่จำเป็นอยู่แล้ว โอเค มาละมาละ จะออกมาทางไหนทางนี้นะฮะนี่ยิงไปดิ ยิงยิงยิงโอ้อ้าวคันหลัง warp เหรอคันหลัง warp เหรอ รี reload เลย reload รอ มาแล้วครับมาแล้ว ปัง จัดการโอ้โอ้ไม่โดนไม่โดนอ้าวโห สุดยอด เพื่อนเราเก็บไปแล้วเฮ้ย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 คันนั้นว่าไง อะไร เฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้โห what ทำไมยิงไม่ตายแล้วนั่นอะ โอเค เดี๋ยวคันนี้ผมขอ <laughs> คันนี้ผมขอเถอะ โอ้ว้าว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  อ้าวอ้าวล่วงล่วง ล่วง โอ้โห แม่ reload อีก โอ้ มาขึ้นมา ขับขึ้นมาเลย อยู่ไหนมาแล้วใช่ไหม มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้แหละเฮ้ยโอ้โหจอดให้ยิงเลยเหรอเรียบร้อยดิวู้ เก็บไป คนละหนึ่งนะฮะทีมเรา สุดยอด เอาเรื่องจริงๆโอ้ยได้เวลาเสียวกันอีกแล้วนะครับ เป็นอะไรที่เสี่ยงมากกับการขับรถในครั้งนี้ เราชนะสามรอบแล้ว ถ้ารอบนี้เราแพ้แล้วถ้ารอบหน้าเราชนะ เรามีโอกาส ชนะในแมตช์นี้นะครับ ก็จากที่การคำนวณแล้ว โอ้โหรอบที่หกกันละ กินเวลามันนานกันพอสมควรเลย ไปครับไป มา Come on เรามา แบบไวๆกันเลยดีกว่ามา ควิกยำยำมาม่าไม่ต้องไม่จำเป็น เราไวๆ โอ้โห โอ้ว้าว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 โอ้เย่โอ้เย่ โอ้ว้าวใจเย็นๆโอ้ใจเย็นใจเย็นๆนี่โอ้โห นั่นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลืมไป ว่าเลี้ยวอย่างนี้ไม่ได้ ปะโถเอ้ย มา ไม่เป็นไรนะครับเราต้องการจบแมตช์นี้แบบไวๆ <laughs> เป็นการตัดสินแล้วนะครับอีกคราวนี้เราจะชนะแมตช์นี้หรือเปล่ามาเลย sniper Alright here we go มาครับมาครับ ให้ไว ขอเก็บสองเถอะอีกคราวนี้อยากเก็บสองเหลือเกิน Are you ready?
พร้อมครับโอ้โหรอบที่เจ็ดกันแล้วนะเนี่ยตอนนี้ พร้อมแล้วพร้อมแล้วจ้า ปืนมา โอเค มา เจอกันหน่อย มาเจอกันหน่อย รู้สึกว่าจะเหลือคันเดียวหรือเปล่าใช่ไหม ออกไปแล้วคันหนึ่งหรือเปล่า ไม่รู้ไม่สนใจจะเหลือกี่คันก็ว่ามา โอ้ โอ้โอ ออกมาสิ ออกมาเลย รออยู่รออยู่ ยังยังไม่ออกยังไม่ออก What อะไรเนี่ยพวกป่วนหรือเปล่า ป่วนเกมไหมยังไง อ้าวไม่ออกด้วยครับเงียบครับจังหวะนี้ ออกมาเถอะขอร้องละ มาแล้วมาแล้ว อ้าวเดี๋ยวทำไมผมไม่เห็นคนนี้ในในแมปอะ What เอาจุดสีแดงๆทำไมไม่มีล่ะคันนี้งงเลย ผมก็นึกว่าแอบหนีออกไปแล้วโอ้โหอะไรกันเนี่ยอย่างนี้ก็มี โอเคโอเคเดี๋ยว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 กดผิดตัวแล้วล่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเลยมาเลย นี่สอนให้มันรู้หน่อย เล่นกับใครไม่เล่นโอ้โหกิ้งไปไหนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยระวังหลังด้วย หลังเข้าหรือเปล่า ไม่รู้ไม่รู้ มา จะขับไปไหนล่ะนั่นน่ะฮะ อ๋อดูเหมือนว่าจะเหลือคันเดียวจริงๆด้วยนะครับ แสดงว่าจุดแดงๆที่เราเห็นอยู่ก่อนหน้านี้ คงจะออกหนีไปแล้วเอ้ยโอ้โหปล่อยให้ยิงเลยเหรอ มันหยามกันจริงๆไม่ทันได้ตั้งตัวนะไอ้หนู โอ้โหตัวผิดอีกแล้วอืม นี่นี่อะไรอ่ะยิงให้รถระเบิดไปเลยเป็นไงเฮ้ยลงรถป่ะลงรถโอ้โห เกือบได้แล้วนะไงเกือบได้แล้ว ยิงให้รถระเบิดไปเลยเป็นไง เดี๋ยวเอาแบบระเบิดทั้งแถบเลยไหม นี่อ้าวโอเค เราอย่าเหลือรถไว้ให้พี่แก ได้ขับ มา มาเลย มาจะอ้าว หลุด ออกอีกแล้วหลุดอีกแล้วหลุดออกอีกแล้วโอ้โห อะไรอ่ะ เพื่อนเราเก็บเหรอ หรือว่ายังไง เก็บใครไม่ได้เลย <laughs> รอบนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะออกหนีเหรอ น่าจะใช่หรือเปล่า โอเค ออกหนีจริงๆด้วยครับ โอ้โห อะไรอ่ะ ป๊อตจริงๆ โอเค เอาเลยครับ สำหรับ part นี้ก็กินเวลามาพอสมควรแล้วนะฮะ ก็เอาไว้มาเจอกันใหม่ใน part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ